สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่เราก็อยู่ที่สูตรหวยลาวกันนะคะเนาะ อ่ะผลหวยลาวนะคะออกกันไปที่เรียบร้อยนะคะ เนาะ ออกกันที่ ตอง7นะคะ และก็87นะคะ อ่ะ3ตัวบนนะคะ777 <laughs> ข้างล่าง87นะคะ โอ้ ดีไม่ตอง7ทั้งบนและล่างเนาะ อ่ะหวยลาวออกทั้งหมด6ตัวนะคะเนาะแอดก็เพิ่งจะเห็นนะคะว่า ออกเป็น6ตัวนะคะ อ่ะ เป็นการออกเลขแบบใหม่นะคะเนาะ มาออกแบบ หมุน6ครั้งกันนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคำนวณสูตรกันใหม่หน่อยนึงนะคะเนาะ เพราะว่า ใช้ตัวเลขหมุน6ครั้งมัน ทำให้รู้สึกว่าเลขมันจะต้องเปลี่ยนไปนะคะและสูตรก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนสูตรกันนิดนึงเนาะแต่แอดจะไม่ได้แนะนำสูตรนะคะนะ อ่ะ แอดให้วิ่ง8นะคะลอง9เลขวิ่งเรายัง เดินดีอยู่เนาะนะคะเลขวิ่งนะคะ ในสูตรของเรานะคะ เด่นรองยังเข้าแม่นอยู่เนาะ อ่ะวันนี้เด่นเราก็เข้าที่8นะคะเนาะก็คือ87นะคะ ส่วน9ไม่มาอย่างที่เราคิดเนาะ ก็ขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ ชุดนี้เราจะโละกันเลยนะคะไม่ได้คำนวณชุดนี้กันแล้วเนาะ เราจะเปลี่ยนสูตรกันใหม่เพราะว่าคำนวณ6ตัวนะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นสูตรใหม่ กันนะ แอดจะคำนวณให้เรียบร้อยเลยนะและจะเขียนลงไปในนี้โดย รวมๆเลยนะคะเพราะว่า เราจะใช้ในสูตรคลิปนี้เราจะทำใน2สูตรกันนะคะ เนาะ อ่ะมาเจอกันอีกทีในวันที่21นะคะ อ่ะ แป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้วนะคะเนาะ อ่ะ21นะคะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันในชุดวันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขวิ่งกันนะคะ ชุดแรกวันนี้เนาะ อ่ะชุดแรกวันนี้นะคะ จะอยู่กันที่97นะคะ 92นะคะ93นะคะ98นะคะ และ72นะคะ73นะคะ78นะคะ23นะคะ28นะคะ และ38 1 2 3 4อันนี้จะเป็นในชุด10ชุดนะคะ ของเลขลาวพิเศษกันเนาะ อ่ะ เราจะเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะเนาะ แอดคิดว่าไอ้ที่ส่วนนี้น่าจะมาอยู่นะคะเนี่ย อ่ะแอดขอเพิ่ม1ตัวนะคะก็คือ76นะคะ และ88นะคะ86นะคะ ในโซนนะคะในโซนนี้เนาะเดี๋ยวแอดขอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว แอดขอเพิ่มอีก1ตัวนะคะก็คือ57นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในสูตรของลาวนะคะพิเศษเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า จะวิ่งเลขอะไรกันนะคะชุดนี้เนาะ ชุดนี้เราจะเล่นกันที่ วิ่งนะคะ5 6 7นะคะ อ่ะ แอดจะให้ในชุดนี้เป็น5เป็น6เป็น7เนาะ เด่นนะคะชุดนี้เราจะเด่นกันอยู่ที่6นะคะ5นะคะ อ่ะ จะกลายเป็นว่า เด่น รองกันนะคะ ชุดแรกที่เราจะเลือกกันก็คืออยู่ที่79นะคะ76นะคะ86นะคะ57นะคะ และ 78 นะคะ อ่ะวันนี้เราเลือกกันที่5ชุดเนาะ นะคะ เอาตัวที่เน้นๆกันเนาะ เน้นๆกันชุดนี้นะคะแอดขอเลือกกันแค่3ชุดนะ แอดจะขอดอกจันไว้นะคะที่97นะคะ97นะคะและ76นะคะ และ86นะคะ1 2 3นี้นะคะ เนาะ นะคะ เรามาดูกันเนาะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดลาวที่1กันต่อนะคะ วันนี้แอดทำ2สูตรเนาะ มีพิเศษกับ สูตร1นะคะ อ่ะสูตร1ของเรานะ ขออภัยจริงๆนะคะแอดเลือก ในสูตรนะคะเรามี ที่1กับ0นะแอดไม่ได้เลือกที่8ให้นะคะเนาะ มาเข้าในชุดที่8กันนะคะ นะส่วนในชุดคู่นะคะแอดไม่ได้เลือกให้ เนาะขออภัยจริงๆมาเข้าในชุดนี้กันเนาะ อ่ะมาเข้าที่77นะคะ78นะคะเนาะ อ่ะขออภัยนะคะขออภัยจริงๆเนาะ อ่ะสูตรนี้เข้านอกเหนือ นะคะ ที่เราคิดไว้เลยเนาะ อ่ะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ที่เลือกไว้ หลุดหมด <laughs> นะคะหลุดหมด มาวันนี้เราจะมาคำนวณกันในชุดนี้มา เดี๋ยวขอเขียนชุดวิ่งก่อนเนาะ มาคำนวณกันต่อเลยนะคะ ในชุดลาวที่1มาเจอกันอีกทีในวันที่21นะคะ กันไปนะ มา ชุดแรกกันเลยนะคะ 54นะคะ55นะคะ56นะคะ และ57นะคะ ชุดต่อมานะคะ64นะคะ65นะคะ66นะคะ และ67นะคะ ชุด7นะคะ74นะคะ75นะคะ76นะคะ และ77นะคะ อ่ะ แอดขอ เพิ่มนะคะเนาะ เพิ่ม78นะคะ79นะคะ และ ไม่แน่ใจว่าจะมาตัวเดิมไหมนะเนาะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะนะก็คือ73นะคะ อ่ะทำไมแอดถึงเพิ่ม73ชุดนี้ จะมากันอยู่ในชุดโซน7 8 9นะคะในโซนนี้นะ อ่ะ เลขแต่ละชุดจะไม่เหมือนกันนะคะเนาะ ก็ มาดูกันนะคะเนาะ ในงวดวันที่21นะคะกับหวยลาว อ่ะวันนี้อาจจะใช้สีส้มในการเลือกนะ สูตร วิ่งนะคะเด่น แอดขอเลือกกันอยู่ที่ ยืนพื้น7กันเลยนะคะนะ เด่น7นะคะ รอง มีแนวโน้มนะ จะ8อะไรเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ แอดลืมไป1ตัวนะคะเนาะแอดขอเปลี่ยนจากตัวนี้เป็น เพิ่มไปเลยนะคะก็คือ ติดเบิ้ลไว้นะเพื่อนๆนะ เผื่อมานะคะเบิ้ลๆนะ อ่ะตอนนี้แอดก็ลืมให้เพื่อนๆเบิ้ลไว้นะคะเนี่ยขออภัยนะคะ อ่ะสูตรพิเศษลาว1แอดขอให้เพื่อนๆตัวนี้ไว้เนาะ อ่ะอย่าลืมนะคะ สักนิดหนึ่งนะ อ่ะทันนะคะ เนาะอ่ะแอดขอเพิ่มตัวนี้ไปนะคะเพื่อนๆก็ อย่าเพิ่งด่วนกดข้ามกันนะคะ นะ อย่ากดข้ามกันนะคะนะ แอดให้เด่นกันที่7นะคะ รอง8กัน อ่ะมาเลยตัวแรก อ่ะมันมีเป็นไปได้นะคะที่มันจะกลับมา ตัวเดิมเนาะแอดขอเพื่อนๆติดเอาไว้นิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เราก็จะเล่นกันในชุดนี้โซนนี้ นะคะ อ่ะผิดถูกประการใดก็นะคะขออภัยนะคะเนาะ อ่ะนี่ก็จะเป็นสูตรลาวที่1และลาวพิเศษ ในชุดเดียวกันนะคะ อ่ะ จริงๆมันต้องอยู่ในโซนสาย5นิดนึงเนาะ นะคะแอดขอเพื่อนๆติดที่นี่ไว้นิดนึงนะคะก็คือ เนาะ อ่ะโซนนี้นิดนึงนะคะเนาะ และ เนาะ อ่ะ6776นี่ตัวเดียวกันนะคะนะ อันนี้คือ นะคะก็คือกันนะคะอ่ะกันกันไปเนาะ อ่ะกันกันไปนะคะเนาะอ่ะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปตามชมลาวสูตรอื่นกันต่อเนาะอ่ะ <laughs> ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลาคลิปนี้ไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามชมสูตรลาว2กับลาว3กันต่อเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะเพราะว่า คำนวณ6ตัวนะ อ่ะขอขอบคุณค่ะ